สองโตเด็ดๆเลยพะผลงานนายพรานเพ่งพี่น้องเอ้ย
บ่วงเพิ่น
พานใหญ่หมานขนาดเลย สอง
ตัวใดน่ากินน่ากินกว่ากัน
โอเค บาดนี้ เออตัวนี้ ตัวนี้
บริใส่ขี้
เมนูบ่ได้ใส่ขี้ตัวนี้ใส่ขี้
ใส่ขี้
หาแล้วบ่พักเสตันนะ หาเก็บผักเสตัน จุด ชา เสิร์ชชักตื่นแล้วบ่ เสิร์ชชักตื่นแล้วบ่ ฮะ บ่ตื่นบ่
น้ำมันลิ้นเบิด
อ่า อาเจียว เมียนนะถงนะ
ได้บ่กระต่าย
เมียน หอยไว้ให้พ่อนะ
โอ้ มานานได้กระต่ายได้กระต่าย โอ้
เป็นไดผลงานเป็นได เอ๊ะ
มานมานมาน
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มาเลย
ตีมันให้มาจอง
ฮะ
เสียเต้า
เก็บระบบผักฮะ หาผักเสตันมาออม
ใช้แล้ว เออ มามา รถคนที่ไหน ได้มาสามตัว
เรียบร้อยเรียบร้อย หนึ่งแต้มมันนี่หนึ่งแต้ม
โลสามแสน บริขายจ้า ที่ว่าแล้วมาขายแล้วว่าอะไรกินแล้วว่ะ
<laughs> ตัวหนึ่งเท้าหมื่นมันนี่ได้ตัวเดียว <laughs> โอ้เสียนเตาบน จองกระต่ายพี่น้อยพุ่น
แล้วจะคั่วกินมาใส่
ไอ้ตัวเดียวได้ตัวเดียว สามคนไปน้ำกัน ไม่แต่มากินออมมันน้ำกันเด้อ โอ้ กระต่ายนี่ได้ขายดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่ได้ ไม่แต่เฮาเอามาคั่วกินไอ้ตัวเดียว ทั้งเสียเตาบนจอง เฮาได้สามคนมานำกัน สิแบ่งกัน ประมาณสอง สองโลฮะสองโลกว่า พอได้แก้ ไปได้บ่ได้ไปอันใส่หนูบ่ได้พันพร อันนี้เป็นนายพันหนู
มันกระต่ายบ่
หนูเพิ่นนี่
โอ้
ได้ติดเบิ่งดู ได้จักโลหันติดเบิ่งดู ตัวผู้หรือตัวแม่ แม่นบ่ตัวแม่
ใช้ชิ่งแม่
เฮาว่าตัวผู้เด้ เบิ่งดูเห็นบ่
ติ้งใช่ไหม
ฮะ ตัวแม่บ่ พิสูจน์เบิ่งได้ใช้หาเบิ่งคือว่าตัวผู้
เห็นบ่มีหำมันน่ะ
ได้ยังซั่นนี่กระแด่นี่เด้
อันว่า
เด้นี่ข่อยมันนี่บ่แม่นบ่นี่กระแด่นี่
เคยบ่ จังว่าแล้ว
อันนี้นะ อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้บ่
เออ เรียบร้อยเอาสิ่งมาชั่งเบิ่งดู มันน้ำหนักเท่าใดอยากชั่งเบิ่งเพราะว่าเฮา
สองโล
ประมาณเบิ่งประมาณสองโลขึ้นนะ สองโลหาสองโลหนึ่งขีด ประมาณนี้
ทิ้งอยู่ในตู้นั่น
เอาสิ่งมาดู เอาชั่งมาดูจันพร เป็นไงจักโล
โลไฟ
ฮะ มอดสองบ่
โลโลโลเจ็ด
โอ้คือว่าสิได้สองบ่ได้เนาะ สิ่งเดือนหน้าบ่จัก
โลแปดโลแปด
โลแปดกรัมโอ้ผิดพลาดหน่อยหนึ่งเอาว่าแม่นประมาณ สองโล
แปดกรัม
ผิดพลาดหน่อยหนึ่ง ลกขนมันก็ลกง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยลกง่าย ลกง่ายอยู่มัน ยังใหม่ๆเลยเนาะ
ฮะ ไปแล้ว
ฮะ
ยังก็
บ่ฮอดสองโล โลแปด แน่เบิ่งเนี่ยว่าสองเลยแล้วว่ะ มาติดได้โลแปด
สี่แสนห้าห้าแสนก็ได้
ลงลงหุ่นก้อนบ้านยังไป
ยังเลย
เดี๋ยวลงหุ่นก้อนบ้านยังไป
ลงไปใช่เลย
การเนาะ
ทำการ ยังแล้วก็ที่ได้ลงไปลง
แผนว่าให้จกเบิ่งบ่วง บ่วงอยู่ไสเพิ่นยังว่าอยู่
แค่ไหนนี่
ส่วน
จกเบิ่งคักปานนั้นยัง
โอ้ยมาแต่ถึงเลย
เกือบบ่เห็นเนาะ
แล่นไปว่าสิไปเอาเงิน
เงินยัง
เนี่ยจะพี่น้องมาเถอะ
เออ นี่ทางการ
จ้านากีเอ้ย
เอาสะไผเพิ่นนี่
เด้เขาหนุนอยู่
ทำท่าว่าเฮาบ่ได้กระต่าย
เจ้าเห็นแล้ว
มาแล้วให้เพิ่นสอก ถง ให้เพิ่นเบิ่งอัน
ฮะ
บ่วง
ได้แล้วได้แล้ว
จกเอาแต่บ่วงบ่เห็นกระต่าย ตาในผ่านบ่อยากถึงปานใดพี่น้องเอ้ย
ลงมาจากจดใส่
หมานบ่จักทีมงานทีมงานผ่านใหญ่ผ่านเพ่งเนาะ
ผ่านแล้วเขาจะกินเขาเขาบ่ผ่านแล้วแหละ
ระดับ สองสาม โตพุ่นแหละ
สองสามเอ้ยกันตัวนึงมันก็
เขาก็บ่มาเลย
มือมือก่อนได้ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
ตัวเดียวเพิ่นบ่เพิ่นบ่ลงมาเนาะ
ลงเลยเลย
ทีมงานผ่านใหญ่ผ่านเพ่ง พอได้ตัวหนึ่งเพิ่นบ่มานอนคืน มื้อนี้ยันได้หลายโตอยู่
ใส่ไปใส่จันเอามาบ่
อีหยัง
ใส่
อ่อนอยู่บ่ใบสตันยามนี่
บ่มี
ข่อยยังว่าเลยโต๊ะนั้นเขาเอาของข่อยยังว่าถือนะหั่น
หาผักสตันมาออมใส่
เก็บน้ำมัน
ก็เก็บมาแต่โคก
เรื่องเขาผักติ๋วมาเขาบักกันอ่อนมา
บ่ได้เก็บติของ
โอ้ยสิเก็บไปก็บ่เนาะเห็นก็ได้อยู่นี่เห็น
เพิ่นโทรถามเอาตัวเพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้ว่ะ อยากเซอร์ไพรส์เพิ่นมาปานนั้นยัง มาสอกถุงก็ยังบ่เห็นในพานเพิ่นก็ได้
จังจะมาโทรมาบ่
<laughs> เสียดายบ่ได้ใช้ใบสตันเนาะใช้แต่ใบอัน ดอกแค่
โอเค
ออมสุกแล้วเฮา แบ่งออกซะก่อนเพราะว่าผู้บ่กินขี้มันก็มี เฮามักขี้เอาขี้ใส่
ในอีตู้พุ่นเนาะ
โอ้คือแล้วบาดเต็มหม้อเลย
อร่อยอร่อย
แบ่งกันสามพูดมาเฮามาออมพอดีเกือบเต็มหม้อเลย นี่ แบ่งออกครึ่งโลดไกลครึ่งก็ได้เพราะว่า พวกที่กินขี้มันเนี่ยบ่หลายคนมาได้
ตีบ่นะกินกิน
นี่ แบ่งออกซะก่อน แล้วเฮาจังสิเอา ขี้มันใส่ นี่ขี้มัน
ไปใส่ไปสิลูก
ขี้มันใส่บาดนี่ อ่าตัวอายตัวตัวเลย
ของแซ่บ ตัวใดน่ากินน่ากินกว่ากัน
โอเค บาดนี้เบิ่ง เออตัวนี้ ตัวนี้
เลยใส่ขี้
เมนูบ่ได้ใส่ขี้ตัวนี้ใส่ขี้
ใส่ขี้เออตัว
อ่ามา น้ำมันสิใส่ต่างกันนะตัวนี้คุ้น
ได้ค่ะหมอแม่ก็ต้องมาอีก
เอาไปกิน
เอามากินบอกได้
เออยังเกี่ยขาว เออ
มันจะไม่แซ่บเนาะ
อืม
ได้
เขาสิมาบอก
ได้มาแล้ววันนี้บอยบอกมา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  มาเด้อมาเด้อเกี่ยขาว
เจียใหญ่
สาวมุกดามาเด้อ
กำลังกำลังมา
กำลังจมหาเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต กำลังจมหาเพิ่นกับพอดีมาพอดี
เอาไข่หมกเป็นหมกดาไข่หมก
โทร บอกเพิ่น
นี่เรา
มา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 
เจใหญ่เจใหญ่ใจพิ้วนี่
มามา
เจ๊ใหญ่ใจจะปอด
เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ใจ
มามุกดาบ่กินบ่กระต่าย
ได้พูดแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ยังก็
โลกโลกหลาย
น้องมุกดานี่บ่กินกระต่าย
ลูกหลาย ใจอยากซ้อนแน่แล้ว เอ้ย
มา
อืมแต่เสร็จเนาะ
สองเมนู
มันใส่ขี่ตัวนี้ก็ใช่
เอา
อะไรบาป
ข้อยว่ารสชาติต้องใส่กี่นี่สิคักกว่าอยู่เนี่ย
ลุงคานอยู่ใช่สะ
ต้องการแล้วหนี
เออ
จังมื้อแลพากันไปกินข้าวปลาหาอันใส่กระต่ายคือเก่าใส่กระต่ายแล้วก็
แล้วไม่นั่งหมก อืม นี่แล้วไง
อ้อมกินอยู่บ่
ใส่หนู
เอากินอยู่บ่
ดักหนูแน่นอนกินอยู่ป่าเลย
มาได้ไหมมุก ไข่มุกมากินบ่
โบนะ
มอง
มึงก็ไปตัดที่นี่
หัวก็มี คือว่ามีผมคือมันต้องมีหัวบาดเดียวนะผมช่วยก็เละ
ฮ้อนฮะ
โอ้ย
งัวมันคดขึ้นมาบ่
บ่ออกจากกันดำสีมันนี่
งัวคดขึ้นมากินบ่
อืมเบิก
ฮ้อนฮ้อน
อืม
เห็นมึง
มึงมึงกินแล้วไม่ใช่อันอันนี้
สดขี่มันน่ะ
อืม
ตัวใหญ่มันก็สวย แต่ตัวไม่พอมันก็บ่กินนี่นะ
อืม
อืม คักคักกินเบิ่งพวงขี่มันน่ะ
เราต้องเยอะมาก
กินแต่พวงขี่มันก็คักอ่ะ
อืม มีใครไม่คนลงเลยนะ
อืม
ตอนนี้บ่ได้ใส่
เนี่ย
ต้องมาฆ่าแถว
สิไปผู้แล้วมันไปก็สิไปผู้เบิด
เมื่อยังบอกก็จะเต็มไป
อืม
อืม
ไปกับมุ้ยไฟลงอะไรสิไป
ย้ายห้องย่างไป ท่านชาลาจะขี่แล้ว
ตอนนี้อยากหิว
สามคนบอกไป
อาลัดรถไปเรื่อยๆไปยัง
ตัวใส่ขี่น่ะบ่หิว
รถวิโก้มันแม่นั่นโทว่าให้อันลัดเอากับบ่ลัด
บ่ มุกมึงแน่มาดู
มาแล้วกันอยู่นี่กันรักให้แล้ว แต่ว่า เอาแล้ว เขาว่าเตรียมตัวมาทางไหนไปน้ำรถเนี่ยคู่เขาใจมาเอาเขาแล้วอยากเขา
เออ
บ่จักเบอร์ลุงก่อนเนาะ
มา
ตายแล้ว
หมอปานอยู่บ่
แล้วใช่ไหมนะอีหก
หมอปานอยู่เฮือนบ่วะ
จังว่าทำ
พ่อบ่นี่
มึงอยากแล้วพาเมียเราไปเล่าคน
พ่อบ่แม่
อืม
ตายเลย
พ่อบ่แม่
เอาไป
มันสบายเด้อ
เอ้า
นี่สอนกันแล้วอีอะไรกันแล้วนั่งเหละนี่แต่ว่า ไม่ให้กินยาสิมันไม่ได้กินสีเลยนะ
อืม
แม่นะมกไปขี่มันเลย
มันจะมา
คักลง
เป็นจะได้ไม่ใหญ่
ไปแล้ว อืม อืมอืมได้ใจแล้ว
ได้ไหม
กินข้าวแล้ววันนายพานเพลงได้มาอีกสองสองพี่น้องเอ้ยบุญ อ่าต่อช่างมึงเนาะสองตัวนั่นเด็กจักโลหัน จักโลสองตัวนะ จักโล
สามเท่าไหร่สามโลแปดด้วย
สามโลแปดสองตัวปลาโต โอ้สามโลสี่กรัมสามโลสี่กรัมสองตัว
สองเนาะ
ตัวหน่อยนี่สองโลตัวนี้
เป็น ตัวน้อยใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่นี่สองโล
ใหญ่จะสอง อีหยังสิ
สองตัวเด็ดๆเลยผลงานในพานเพ่งพี่น้องเอ้ย
อีหยัง
บ่วงเพิ่นนี่
พานใหญ่หมานขนาดเลย
เออมันถือพวก
ไอ้เพิ่งว่ามาหน่อยซ้ำนึงเอาเสีย
สอง อ่า
จักกูจัก
เฮาผลงานเฮาได้ตัวเดียว
บ่วงนั่นคล้องมันแล่นไปเรื่อยๆมันจะไปตาย
มือมันไปเก็บยีโต๊ะกันเลยมึงส่ง
เออ ถือพวก
เออ
เอาก็ว่าได้ตัวหนึ่งกับว่าหมานแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาเบิ่ง
คือสิไก่
สี่เซนหากับสามเซนหา
ผลงานในพานเพ่ง แห่งได้
แปดแสนเนาะ
สี่แสนกับสองแสนปลาย
สองโตเลย
เออกับสามแสน
เพิ่นไปไกลไปเขต
บ่คอยเว้ากับเขาน่ะ
เออเออ
เขตไกลกว่าเฮา
แปดแสนเนาะ
เพิ่นเลยหมานเพิ่นนอนสองคืน
สองตัวนี้
ให้เขาโอนเงินมาให้
เออ
คืนแรกเพิ่นได้ตัวเดียว คืนที่สองนี่
จะจะไปคั่วไว้ให้เขาบ่บัด
ได้สองเลย
บ่เสร็จเบิดโตไว้โหลดคือจะจะไห้น
โอ อะ
เออ
พันต่อย
อ่าเฮาก็มีรุ่นคือกันเลยนะนายพัน
อ่ามื้อหน้าเฮาจัง
มื้อเช้านี่แต้มหนึงเนาะ
เฮ็ดเวียก
นายพันเอาเฮ็ดแต้มหนึงคือกัน
วางแผนอีกมื้อแรกนี่จะสิไปทางไหนพี่น้องเอ้ย
เขาก็สองมือได้ในเขาก็ได้
ไปเอาอีกมือแรกไปเอาอีก
สองมื้อได้สามตัว
อืม
บัดเขาไปไกลได้เขาไปเขตตะพี่พุ่น
ได้สามตัว ไปเขตไกลเนาะ
บ้านบากบ้านนันตะมูพุ่น
เขตได้นาตะมูได้นี่
บ้านนันตะมูเขาหั่น
เขตเมืองท่าปังทองกัน
เฮากินในพื้นบ้าน
พี่น้องเอ้ยเขาจะไปแต่ว่าเฮานี่ไปเขตบ้านเฮาเอง
แต่เฮา
เอา กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ผลงานเฮาได้หนึ่งตัว มาเบิ่งผลงานเพลงผ่านเพลงแห่งได้หลายพี่น้องเอ้ยสองเสานี่ป้าโต มานขนาดเลย เอา โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากสำหรับนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปหน้า อย่าลืมติดตามใหม่อีกพี่น้องเอ้ย